เฮ้ย พวกเราไปเล่นซ่อนแอบกันเถอะ
โอเค
ได้ได้ เล่นที่ไหน
นั่นที่ไหนอะ ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้แหละ
โอเค
เดี๋ยวเรากับบอสอ่ะเดี๋ยวจะเป็นคนหาเอง
โอเค
ส่วนกุหลาบเป็นคนแอบ
ไปสิ ไปเรานับกันเถอะ
มา
นับถึงสามสิบนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หาแล้วนะ นับถึงแค่ยี่สิบก็พอขี้เกียจแล้วปะ เฮ้ยกุหลาบนี่แอบเก่งจริงๆเลย ใช่ไหมเจน
ใช่แล้ว
อืม
หาถึงจะหาเจอนะเว้ย
โอเค
นี่ก็เดินมาไกลแล้วเนาะ กุหลาบแอบเนียนจัง แล้วนี่บอสจะหาเจอยังไงแล้วเนี่ย
เฮ้ยเมื่อไหร่กุหลาบเมื่อไหร่จะหากุหลาบเจอเนี่ย นี่ก็คันแล้วนะ เออเศษอะไรทิ่มเยอะเลย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย จะมีใครเจอปะเนี่ย แต่ที่นี่ดูน่าวังเวงแปลกๆเช่นตรงนู้น เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย นี่บอส หากุหลาบเจอปะ
ไม่เจออะ หรือว่ากุหลาบจะเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เออว่ะเฮ้ยแต่ก็คงน่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เฮ้ย นั่นไงสองคนนั้นแต่เขาจะเห็นเราหรือเปล่านะ เฮ้ยสองคนนั้นมองมาทางเราแล้วนี่แต่ทำไมเขาไม่เห็นเรา
นี่มันก็จะมืดแล้วนะ กุหลาบหายไปไหนตั้งนานแล้ววะ
เออด้วย แต่กุหลาบเป็นอะไรแน่เลยอ่ะ
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนอีกอู้ เฮ้ยแยกทางกันดีกว่า
โอเคปะ ก็ไปทางนั้น เอ๊ะ ว่าแต่เมื่อกี้เราเรียกชื่อใครไปอ่ะ กุหลาบพอแล้ว พวกเรายอมแล้วนะ กุหลาบพอแล้ว พวกเรายอมแล้ว พวกเรากลัวนะ
เฮ้ย ดาบใครอ่ะ ขอดูหน่อย เฮ้ย ดาบนี้ดูเหมือน ดาบในนิทานเลย เฮ้ย เพื่อนเราหายไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยนั่นศพกุหลาบนี่นะ
เฮ้ยใช่
กุหลาบเป็นอะไรตายอ่ะ
รู้เหมือนกัน
กุหลาบ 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 กุหลาบตายแล้วเหรอ
หยุดดิกลับบ้านเอายัง กดนับ
สามสองหนึ่งเลย
กลัวแล้ว
นับ เฮ้ยกุหลาบตายแล้วนี่นา รถโรงพยาบาลครับ
พอแล้ว
พอแล้ว
เอ้ย หยุดทำไมอ่ะ
เปล่าเปล่านะเปล่านะ
ในห้อง ไอ ซี ยู สามสองหนึ่ง
ฉันน่ะจะล้างแค้นกุหลาบให้ได้
ไปไหนอ่ะ
ออกจากร่างกุหลาบอย่างนี้นะ
กูไม่ออก ออกแล้วจะเอาอะไรแดก
หลบได้เลยสัส ในสุดก็ หาสาเหตุตั้งนานว่าใครแม่งฆ่าวะ ตั้งแต่ได้อีกปีกไอ้เนี่ย
เย้ในที่สุดฉันก็เป็นอิสระแล้ว ฉันได้รอดจากผีตัวนั้นแล้ว
เฮ้ย ในที่สุดเราก็รอดจากไอ้ผีเหี้ยนั่นแล้ว เรามาถ่ายรูปกันเถอะ
กูว่านะ กูกับมันต้องได้เจอกันอีกแน่
เธอว่าความรักหน้าตาเป็นยังไงคล้ายเธอหรือเปล่า ฉันว่าความรักที่ฉันเคยเจอมันเหมือนกับเธอเลยนะ